สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้จุดหนึ่งที่จะบริจาคน้ำเพื่อไปให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่อุทกภัยทางภาคใต้ นี่คือ คุณเพน
คุณวันเพ็ญ
คุณวันเพ็ญ
จันทิพย์
จันทิพย์เป็นประธานของชุมชนชาวแพร่ใต้ถึงมีการจิตการใจที่จะมอบน้ำเนี่ยส่วนนี้ที่จะไปให้ผู้ประสบภัยทางใต้แขวน ข้อความของวิเวกกันที่นะคะ
จ้าได้เลยค่ะเพราะว่าความคิดเห็นของไงชาวชุมชนตาแม่ได้ ว่าเอ็ดออกเอ็นใจพอเพื่อนรวมลูกเราเหมือนกันเราเป็นคนไทยเราต้องมีน้ำใจที่ทำบริจาคน้ำให้กับเพื่อน อดอยากอยู่ตอนนี้ก็ลำบากอยู่ก็อดน้ำอยู่ซึ่งเลยกาได้สนับสนุนในชุมชนกาก็ได้ให้ตามมาเลยกาซื้อน้ำกาประมาณร้อยกว่าโลกาแต่อยากให้มาตรงนี้นะคะ ทางชุมชนกา บริจาคทุกครัวเรือนเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแต่ผู้ที่ประสบภัยที่ว่าได้รับความทุกอย่างนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คือน้ำ เป็นปัจจัยหลักใช่ไหม เมื่อเรามีอาหารเนี่ยเราทนได้แต่น้ำเราทนไม่ได้ และสภาพเดี๋ยวนี้ เมื่อน้ำท่วมมาการประปา ก็เสียหาย หลายครอบครัว ต้องการน้ำ นะครับ ทางชุมชนจึงได้จัดการดำเนิน การ ขอบริจาคน้ำเพื่อไปสนับสนุนผู้ประสบภัย นะครับอันนี้คือปัจจัย
ก็ได้รับความร่วมมือดีจากชาว
นะครับ
ขอขอบคุณนายดาวจิตรมากค่ะ
มีเสื้อผ้าด้วยนะคะ
มีเสื้อผ้าด้วย
เสื้อผ้าด้วยนะคะ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ค่ะ
ก็เรารู้ข่าวว่าพี่น้องแถวใต้โดยเฉพาะพัทลุงสงขลาหาดใหญ่นี่ได้รับภัยพิบัติน้ำท่วมนี่เรามีความรู้สึกคือมั้ง
ในตัวลันทนใจในการตึกส่งสารมา อยากจะช่วยเหลือซึ่งชวนกันชุมชนมัน มารวมกันว่าละเล็กละน้อย
ไว้เราช่วยเหลือกันมันคือ
จะช่วยเหลือกันหรือ
เลยในชุมชนกันตกลงกันว่าอ๋อพี่น้องเรานี่ขาดน้ำบริโภคเพราะว่าน้ำท่วมมันเลยก็รวมกัน
ค่ะรวมกันนะคะ มาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ รวมซื้อน้ำส่งไปให้กัน
ครับคืออยากให้พี่น้องที่เขาประสบภัยนี้ ได้ดื่มน้ำที่สะอาด
น้ำที่สะอาดกัน
ก็อยากจะฝากไล่ทางซึ่งพี่น้องทางนู้นมั้ง ก็ให้เขามี คือคนที่ได้รับความทุกข์แน่นอนในทุกข์แล้วแต่ว่าเรา อยากจะพูด ปลอบใจเขาว่าปันปื้มั้ง
ให้เขาสู้เลยก็ให้เขาอดทน นึกว่าทำเพื่อว่าดับไฟมาแล้วเรา
ไปธรรมชาตินะ
ไปธรรมชาติ
ไม่มีใครป้องกันได้
ไม่มีใครป้องกันได้ให้เราทำใจให้ได้
แต่ว่าเราสามารถที่จะดูแลธรรมชาติได้เพราะว่านี่คือเกิดจากพ้นพวงของธรรมชาติที่เรา ทำลายธรรมชาติจนคนมาเกินไปคิดขนาดไหม
คิดขนาดนั้น
คิดว่าน่าจะเราช่วยกันดูแลธรรมชาตินะเพราะว่าธรรมชาติจะช่วยดูแลเราด้วย ครับเพราะว่าถ้าว่าเราอยากขึ้นบ่อยอยู่ไอ้ทำลายกันปนี้มันก็ต้องปกปนี้เรื่องมากขึ้นว่านี่เรา
จะอาจจะแรงกว่านี้
อาจจะแรงกว่านี้
ต่างเจ้าชุมชนบ้านในวังกันไม่มีอะไรมาก็ควัก น้ำใจด้วยน้ำดื่มที่สะอาดไปให้ช่วยเหลือ ผู้ที่ว่าประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยัดเลยกันพูด มุนมานี่แม่ แผนกกู แผนกพูดมานี่หมดเลยไม่ได้หัวเราะกันเลย
ไม่ ครับนั้นรับก่อนในนั้น
ก่อนในนี้ตาเดียว ก็รออย่างใจมดตีดู เลยกองจุบจดตาแปะไต อร่อยไก่ต้องลอยโล่เลยก็เราวัดจากนี่เลยเราไม่ยอมแปร เราไม่ยอมแปร
ตั้งแต่เธอเลย
เธอเลยไม่ยอมแปรวะ
เอ้ย
ก็เป็นประจากับ200 เรือรอยเรือเหมือนกันแต้มป้ากัน
มีเป้งเออเดินหน้ากายเกี้ยงกัน
มันมีอยู่โลก
ของพี่เป้งก็200 โลเนาะ
เดี๋ยว นะของเราเกือบ200 โลเลยตาแปะตาย